เอาละครับก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ game Resident Evil 2 Remake part ที่ สิบ เข้าไปแล้วนะฮะ มันจะจบ part สิบเอ็ดเหมือนลีออนจริงเหรอวะ ผมเดาว่าอย่างนั้นนะ ครั้งที่แล้วเราไปใช้สัญญาณเปิดที่ห้องแล้วนะครับ ก็คือเราได้กระเป๋ามาครบแล้ว แต่ว่าเรายังไม่ได้ไปฝั่งนี้ อันนี้คือฝั่งตะวันตกวะ ไม่ อันนี้ฝั่งตะวันออก ฝั่งตะวันตกมันคือฝั่งนี้ฝั่งเวส อ่า สแกนแป๊บ เปิดสะพาน รู้เรื่อง พื้นที่ในกระเป๋ามีเยอะอยู่นะ เราน่าจะเก็บของได้เยอะอยู่ นี่ผมเตรียมปืนไฟมาเลยเนี่ย รู้สึกเสียดายปืนไฟที่ยิงตอนเออะไรวะตรงที่สถานีตำรวจมากๆเลย เรายิงไปเยอะมากเลยนะ เพิ่งผมลืมนึกไปว่า เออ มันก็มีไอศัตรูพวกนี้อยู่ฝั่งนี้นี่หว่า มันต้องใช้ไฟไม่งั้นไม่ตายสักที เออ ก็ยิงเพลินเลยกู โอเค นี่อะไรกันวะเนี่ย แม่งของเยอะเหลือเกิน เก็บไปก่อน เอ่อ ยาด้วย ยาสีเขียวเมื่อไหร่จะได้ใช้เนี่ย ยังบาดเจ็บอยู่ ต้องเอาแบบบาดเจ็บสุดๆเลยปะเนี่ย แล้วค่อยใช้ เอาล็อกอีก กูก็ไม่น่าบ้าจี้ไปผสมยาเล่นเลยมาโถเอ้ย เอ่อ เอานี่ไง ใส่แล้วข้อมือ เวอร์ชันสีม่วง
โอ้พระเจ้า นั่นมันแย่มาก
อันนี้อะไรเอ่ย เฮ้ย แผลเดินตรงๆดิ
ต้องใช้สิทธิพนักงานชำนาญการเพื่อเปิดใช้งานคอมพิวเตอร์
โอเค access deny ต้องเป็นสีม่วงเท่านั้นนะครับเออห้องนี้แหละ ที่เราบอก ตอนแรกมันก็อยู่ข้างบน แต่นานไปมันคงไม่เป็นอย่างนั้นใช่ไหมล่ะ เก็บแป๊บหนึ่งนะ ฝั่งนู้นน่ะ เอ้ย เห็นนั่นน่ะ อืม ยิงก่อนเลย รอมันตาย ตายเปล่าวะ ไม่น่าตาย ไม่น่าตายครับ อืม ยิงอีกสักนัดแล้วกัน สองนัดรู้เรื่อง โอเค ไอตัวที่อยู่ข้างบนก็ปล่อยมันแล้วกันนะ เดี๋ยวรอมันลงมาก่อนค่อยยิงแล้วกัน จะได้ไม่เปลืองมาก เอ่อ นี้ระเบิดแฟลช อันนี้อะไร น้ำยา เอ๊ะ
กำลังทำการปล่อยน้ำยา
กำลังทำการปล่อยน้ำยาครับ ปล่อยน้ำยาอะไร น้ำยาเปล่าๆ ต้นไม้ไม่เป็นไรเลย เอากระบอกน้ำยาคืนมา ติ้ง โอเค ห้องนี้ไม่มีอะไรละ ข้างนอกเนี่ยสิ เอ้ยเห็นนะเห็นนะ น่ะห้อยอยู่นั่นน่ะเนี่ย มีอยู่หนึ่งตัว โอ้โห ทางไม่ไม่น่าไปเลย เอ้ยนั่นก็มี ไม่ต้องเลย นอนไปเลย นอนไปเลยนะ โอ้รู้สึกเสียดายระเบิดไฟจริงๆนะเนี่ย อันนี้อะไรกระสุน มีอะไรไหม ของเนี้ย อันนี้ระเบิดโอ้โหให้ระเบิดเลยเหรอ อย่างคุ้มค่าอันนี้อะไรวะเนี่ย เอ้ยเดี๋ยวยังไม่ได้อ่านเลยใจเย็นดินี่หรือเปล่าการสังเคราะห์สารกำจัดวัชพืชสี่สิบสามนะวางกระบอกเปล่าในเครื่องจ่ายสารละลายเพิ่ม ยู เอ็ม บี number ยี่สิบเอ็ด P ติดลบคูณเหรอที่คำนวณสัดส่วนแล้วทำให้กระบอกเย็นในทันที วัชพืชสี่สิบสามแสดงถึงการเติบโตที่น่าประหลาดใจหากโชคร้ายเกิดขึ้นเป็นเรื่องยากที่จะควบคุมมันในกรณีที่มีเหตุการณ์ไม่คาดฝันการสังเคราะห์สารกำจัดวัชพืชด้วยวิธีการข้างบนจะช่วยลดความเสียหายได้ โอเคก็คือ เอากระบอกเพิ่มสารแล้วก็ทำให้เย็น เอออันนี้อะไร อ๋อมันมีรหัสอยู่แต่รหัสมันขาดอะ ชิบหายละเราต้องไปหา มันคงไม่ให้ง่ายขนาดนั้นมันต้องไปหาแน่นอนอยู่แล้ว ยังไม่ตายตรงนั้นน่ะ ไม่อยากเดินวบ รีบเดินไปรีบเดินเร็วรีบเดินเร็วรีบเดินเร็ว โอ้โห เอาไปเลยนัดเนี้ยนัดนี้ให้ เออ นอนไป ดูรหัสตรงนี้ก่อน มันคือเดี๋ยวนะ จำแป๊บหนึ่ง มีบันไดสองขีดอันนี้สอง โอ้ ไปเดี๋ยว เราไปเปิดประตูนั้นก่อนเออรหัสอะไรนะเมื่อกี้ เออมี ตรงนี้ ชิบหายทำไมกูจำไม่ได้วะอันนี้ อันนี้แล้วก็สองขีดเหรอ ใช่ป่ะเนี่ยหรือหรือทำผิดวะอ๋อผ่านโอเค นึกว่าจำผิด มาแล้วขากลับนี่ล่ะ มันยังไม่ตายสักตัวนะแล้วกระสุนไฟเราเหลือนัดเดียว มันไม่น่าจะง่ายขนาดนั้น เดินผ่านก่อนเอ้ยมีกระตุกมีกระตุกไม่เอาไม่เอา แล้วเสียงดนตรีทำไมต้องเล้าหรือด้วยอุ้ย พระเจ้า เสียงดนตรีเต็มหู แผนที่ห้องวิจัยพื้นที่ทางตะวันตกนะครับ นี่เราอยู่ทางอีสไม่ใช่เหรอไม่ได้อยู่เวสแต่ไม่เป็นไรได้เหมือนกัน แล้วก็มีกระสุน เออเดี๋ยวนะนะอันนี้ผสมไปเฉยเป็นกรด แล้วถ้าเอานี้ผสมกันนี้กระสุนปืนพก อันนี้ผสมครอสกันเป็นกรดเหรอเอากรดมาก็ได้มั้ง อ่ะเพราะเรายังมีปืนนี้อยู่ โอเค มา ต่อไปจะเจออะไร ทางนี้ มืดชิบหายเลย สวัสดีครับ โหทาง ทางไม่น่าไปเลย อันนี้ไปไม่ได้นะ มีต้องใช้ไฟฟ้าเราจำได้ ตรงนี้แหละที่เรา เฮ้ยกระสุนปืนไฟขอบพระคุณมาก ที่เราเจอ Licker สองตัวเลยโว้ แล้วมีไฟฟ้าตรงนั้นให้ใส่ แม่เจ้า เก็บก่อน ผสมไปเลยครับ ยังไม่ครบใช่ไหม เอาครบแล้วเหรอ มีแค่นี้จริงดิ โอ้ซอมบี้ ผมว่าหลังจากเปิดเนี่ยมันตื่นแน่นอน ยู อาร์ เอฟ นะครับ ยู อาร์ เอฟ ยู อาร์ เอฟ ไหนไหน ยู อาร์ เอฟ คืออันนี้ เอ้ยเอ้ย อันนี้เหรอ โอเค ได้ละ มาใส่ <coughs> กูเตรียมหนีแล้ว เอ้ย ยังไม่มีตัวลุกว่ะ มันต้องรอเราเดินไปฝั่งนู้นก่อนแน่เลย โอเค งั้นก่อนไปฝั่งนู้น ผมเข้าฝั่งนี้ก่อนแล้วกัน หวังว่ามันจะไม่มีอะไร แต่ห้องนี้ไม่น่าจะมี เอ้ย มีด มึงให้มีดอะไรมาเยอะแยะเนี่ยฮะ เอ้ย อย่างน้อยมีตรงนี้ก็ดี อันนี้อะไร ปืนไฟ เออ นี่แหละสิ่งที่เราต้องการ แล้วก็ตรงนี้อะไรเอ่ย กระสุนสีขาว ผสมไปเลยครับ เป็นกระสุนกรด กูพูดเรื่องกูวะ <laughs> กระตุกกระตัก โอเค เราเก็บก่อนแล้วกัน กระสุนกรดเนี่ย อืม เอาเก็บไปเลย ส่วนกระสุนไฟจำเป็นมาก แล้วก็มีด มึงเอาเก็บไปด้วยนะ มีดมันเยอะเกินไปอ่ะ อันนี้ไว้ใช้กับบอสแล้วกัน แล้วก็อันนี้ เดี๋ยวนะ เออ มีนี้อยู่ เอามาผสมหน่อย ยาเราเยอะมากนะ พูดจริงๆ <laughs> โอเค มีดสำรองไว้อันนึง มา โอ้เชด ขากลับนี่แหละ มันไม่น่าจะง่ายขนาดนั้น เดี๋ยวนะ เราสลับก่อน ถ้าเจอ Licker ผมไม่ใช้ไฟละ ไฟเก็บไว้ใช้ไก่ตัวนั่นดีกว่า มันต้อง เอ้ย ข้างหลังเหรอ ยิงใส่ก่อนเลย ยิงใส่แล้ววิ่ง โอ้ เอา ถ้วยรางวัลมาอยู่เลยตรงเนี้ย เดี๋ยวก่อน เก็บก่อน โอเค คนนี้ลุกแน่นอนครับ อืม อือ อือ reload กันเลยกู reload เร็ว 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 กว่าจะเล็งได้นะ อือ นอนไปเลย
ยินดีต้อนรับ ดอกเตอร์ลี
ด็อกเตอร์ลีเหรอ
คุณมีห้าข้อความใหม่
หาข้อความใหม่ กล่องข้อความของเวนสลีนะครับ เอ่อ ผู้ส่งคือริกเมนโดซ่า หัวข้อ นั่นเขาทำอะไรน่ะ นายเชื่อใจไอสารเลวคาร์ไตรงั้นเหรอ ชะลอโครงการของนาย สันดานเอ้ย แต่ก็นะ มันเป็นหัวหน้านี่นะ แค่ตอนนี้หรอก เออ นี่ นายเห็นถ้วยรางวัลรูปทรงเกลียวของฉันหรือเปล่า ฉันใส่ความลับไว้ข้างใต้ มันบอกให้รู้ด้วยนะ ถ้าเจอมันน่ะ โอเค ที่เราเก็บมาสินะ ผู้ส่งนะฮะ ไบรอันคาร์ทไรท์ อ้าว คนเมื่อกี้ หัวข้อ เป็นคนที่งานยุ่งจังเลยนะ นายไม่เคยมาพบฉันเลยสักนิดนึงได้ไม่ต้องกังวลเรื่องตรวจสอบห้องเรือนกระจกหรอกตอนนี้ฉันจะให้นายทำงานง่ายๆแทนรวบรวมข้อมูลงบประมาณที่คาดว่าจะต้องใช้ในปีหน้าและทำให้เสร็จภายในคืนนี้ ผู้ส่งนะครับอันนี้ตอบกลับนายยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า เราโดนโจมตีผู้คนล้มตายไปทั่วพื้นที่ฝั่งตะวันออกถูกตัดขาดเราสั่งเปิดสะพานไม่ได้ด้วยสายรัดข้อมือที่เรามีแล้วไอ้สารเลวคาร์ไลท์มันไปมุดหัวอยู่ที่ไหน ตอบกลับด้วยว่าจะพืชที่สามสิบสี่โตจนกลายเป็นป่าไปแล้วห้องเรือนกระจกเหมือนกับนรกเราเลยต้องส่งใครสักคนเข้าไปในนั้นก่อนที่มันจะสายเกินไปเวนเราอยู่มันได้ยังไงเนี่ยนายต้องช่วยเรานะตอบกลับมาทีเถอะ นายจำซูซี่ได้เปล่าที่เป็นเชียร์ลีดเดอร์น่ะช่างเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมเราทั้งคู่เข้าไปในหาเธอแน่นอนเธอไม่ชอบเด็กเนิร์ดอย่างพวกเราฉันยังไม่ได้คืนหนังสือการ์ตูนและ game ที่ยืมนายมาเลยดูท่านายจะต้องรอต่อไปอีกหน่อยนะเพื่อนโอเค ไม่น่าจะหน่อยอ่ะน่าจะสักพักนึงเลย ไม่ลุกนะ ลุกขากลับ โอ้โหอันนี้ห้องเย็นนี่ว่ะ
ให้ตายสิ น่าจะใส่เสื้อขนสัตว์มานะเนี่ย
<laughs> จริงแล้วมีซอมบี้นอนอยู่หนึ่งตัวด้วยครับ อันนี้ ยังยังไม่ครบ ดูของก่อน ผมเสียวมันลุกเหลือเกินว่ะไม่เดินไปแล้วกันนะ เฮ้ย อ๋อ ไอแช่เย็นนี่มันไว้สุดท้ายนี่ว่ะชิบหายแล้ว แล้วผมต้องกลับ อืม โอ้ยเจ็ด เอาไปเลยให้มีดนั้นพังแล้วเอาไปเลย เดี๋ยวเราต้องเดินกลับมาอีกนะเนี่ย เคลียร์ดีกว่า แคลร์เล็งนานจังเออให้ไม่ได้อย่างนี้สิ ผมลืมไปว่ากระบอกน้ำยาเราอ่ะยังไม่มีน้ำยาเลยแล้วจะมาแช่เย็นได้ไง ไอเดี๋ยวนะ อยู่ไหนวะ อยู่ฝั่งนู้น โอ้แล้วซอมบี้ตายหมดเลยเหรอเพราะโดน Licker เรากลับมาฝั่งนี้ดีกว่านะแป๊บนึงผมขอสำรวจดูกันนะ ไอ้ใต้รางวัลโนเบลเนี่ยมันสำรวจได้ นี่ไง เป็นรหัสนี้เอ่อสองขีดอันใหญ่ข้างล่างแล้วก็สองจุดโอเค แต่เราต้องหาทางขึ้นไปข้างบนก่อน ตรงนี้แหละ เออ โอ้ยเอ้ยมีด้วยเหรอ เออยิงใส่ มีด้วยเหรอเนี่ย แคล โอเค โอเคมันคลานแล้วน่าจะโอเคอยู่ มีอะไรไหมข้างในนี้ ไม่มีกูลงมาทำไมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <coughs> ให้มันคลานก็ดีละมันลุกไม่ได้หรอก ว้าวเช็ดไม่อันนี้ไม่เอาอันนี้ไม่เอาโอ้โห เปิดไฟแล้วมาเลยนะ เดี๋ยวก่อนเลย เออ reload reload อุ้ย โอ้ยไฟขอโทษแคลร์โอ้ยยังจะมีอีกเหรอ อะไรวะเนี่ย เดี๋ยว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  เล็งเล็งแคร์เล็งเร็วๆเออ เอ้ย เออ โอเค อีกนัดหนึ่งผมว่าคุ้มไหมเนี่ย เดี๋ยว เอาอันนี้เปลี่ยนเป็นกระสุนปืนไฟ แล้วก็ยิงตรงกลางนี้เออ โอเค ตายสอง อันนั้นน่าจะตายแล้วมั้งนะ รอดูผลงานแป๊บ โอเคไฟไหม้ เอาไอ้นี่จะคานขึ้นมา คานตามขึ้นมาได้อีกมึงนี่นะ เออ <laughs> โมเดลฟัก โมเดลมันบั๊ก เออ ตายแล้วนะ โอเค อ๋อมันโตตรงนี้นี่เองก็ว่าอยู่ ในห้องมีอีกไหมเนี่ย โอ้โหไม่น่าทักเลยกู เสียงอยู่นู่น เออ เกลียดเสียงนี้มากเลยวะ เสียงโคตรโหยหวน โอเคนี่มี กระสุนกรด ได้มาสอง ผสม อ่ะเอาไปรวมกันจะได้ไม่กินพื้นที่ แล้วก็ตรงนี้ อ้าวอ๋อตรงนี้รีออนมันต้องมาเก็บจากตรงนี้นี่หว่าแต่ว่าเราเราดันเก็บได้ตั้งแต่ตรงนู้นเลย อะไรของกูว่าตรงนู้นตรงนี้ อันนี้อะไรโน้ตของใครสักคนนะฮะพวกเขาทุกคนกลายร่างพวกมนุษย์พืชพวกมันตายแล้วฟื้นตายแล้วฟื้นอีกฟื้นฟื้นแล้วฟื้นอีก เผาพวกมันให้หมดเผาจนกว่าร่างกายพวกมันจะกลายเป็นเถ้าถ่านไม่มีทางอื่นแล้วโอเคอันนี้เรารู้แล้วเฮ้ย ลุกเหรอ คลานเฉยๆ เฮ้ยบักมุมกล้องอย่าได้ไหม โอ๊ยยิงไม่โดน เออ เดินผ่านแล้วกู โอเคครบ อ๋อมาปลดล็อกนี้ได้ โอเคเรามาโผล่ที่ไหนวะเนี่ย เรามาโผล่กับห้องเดิมโอเคครับเดี๋ยวผม ไอ้นี่ก่อน เอารหัสนี้ไปใส่แป๊บนึงตัดภาพเลยโอเคมาถึงสักที มันคืออะไรนะเมื่อกี้ อันนี้ อันนี้ นี้ปะวะแล้วก็เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่น่าจะเป็นนี้มากกว่าแล้วก็นี้ อ่ะ โอเค ห้องทดสอบยาเปิดแล้วไปผสมยากันโอเค มา เอาเดี๋ยวอันนี้ทิ้งไปก่อนไหม ไม่เป็นไรเอากระบอกน้ำยาใส่ไปก่อน
เปิดระบบควบคุมด้วยมือ
เปิดระบบควบคุมด้วยมือ
ปรับระดับน้ำยาให้เท่าระดับความจุของกระบอก
โอ้โห มันสูงเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเคผมว่าผมเริ่มเห็นทางแล้ว กว่าจะให้มันได้กระบอกขนาดเนี้ย นี่น่าจะอันสุดท้ายแล้วมั้งเนี่ย หวังว่าขอละ เออ กูสับเป็นวันเลยทีนี้ กว่ากูจะได้ทำยาทีนึงนี่ <laughs> นานเหลือเกิน เล่นโคตรนาน อ่ะ สูบไป มันต้องใช้น้ำยาเยอะขนาดนั้นเหรอวะ ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ได้มาแล้ว ติว โอเค และไอ้โมเดลนี้ทิ้งไปได้เลยเพราะว่าเราใช้เปิดนี้แล้ว ไอ้ตอนขามาเนี่ย ไอ้พวกนั้นมันลุกเต็มไปหมดเลยครับ เดี๋ยว reload ได้พร้อมเลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวตัดภาพไปตอนที่ไปถึงห้องเย็นแล้วละกันจะได้ไม่นานมาก ลืมไปว่ามี Licker กับซอมบี้ ผมยังไม่ได้ฆ่าสักตัวเลยนี่หว่า แม่งกว่าจะมาถึง มา คราวนี้แหละ ทำให้มันเย็นแล้วก็เอาไปใช้ได้สักทีหนึ่ง
ทำการลดอุณหภูมิ
ทำการลดอุณหภูมิครับ ฟิว เอาขึ้นมา ต้องใช้เครื่องนะ ใช้คนไม่ได้ <laughs> ไม่ได้แค่ลดอุณหภูมิ นี่คือเย็นเจี๊ยบเลย อย่างกับแช่ไนโตรเจน หรือข้างในมันคือไนโตรเจนวะ น่าจะใช่แหละ ควันมาขนาดนั้น เย่ คราวนี้เราก็เอาไปใช้ได้แล้ว
ทำการลดอุณหภูมิแล้ว
ไม่มีตัวอะไรลุกเลยฮะ โอเค โชคดีไป อันนั้นก็ไม่ลุกแล้ว เพราะหัวแตกไปแล้ว โอเค คราวนี้ขากลับเนี่ยนะ โอเค มาถึงห้องนี้ได้ที ใส่น้ำยาเลย ใช้ มา ตีด
กำลังทำการปล่อยน้ำยา
มา ใช้น้ำยาปุ๊บต้นไม้เหี่ยวในทันตา คราวนี้เราก็จะสามารถนี่เข้ามาในห้องนี้ได้แล้ว พร้อมกับไอ้พวกเวรนั่นก็น่าจะตายไปด้วย นี่
มีพืชติดเชื้อเยอะเกินไปแล้ว
คำเตือน คุณได้ทำการปล่อยน้ำยาที่เป็นอันตรายโดยไม่ได้รับอนุญาต
เอ้ย ไม่ตายเหรอ
โอ้ไม่นะ
การกระทำของคุณจะถูกบันทึก
ยังไม่ตาย
และ ให้คุณถูกสอบสวนทางวินัย
ทำไมมันยังไม่ โอ้โห มีดักหน้าด้วย ไม่นะ ไม่นะ อีกสักนัดแล้วกันนะ เออ เอาไปเลยครับ เออ ตายจริงนะทีนี้ โอเค เราก็จะได้เก็บอันนี้ได้ที ผสมอยู่ไหนวะอยู่นี่ สาระข้อมือของผู้ชำนาญการแล้วนะครับ ห้องนี้ก็เคลียร์แล้วเช่นกัน ฉะนั้นเราสามารถกลับได้แล้ว ไม่ต้องเสียเวลาสู้กับพวกนี้แล้ว โอเค เฮ้ย ยังมีอีกเหรอ มีเยอะจัง อู้ มีเยอะจัง ไม่เอา ไม่เอา เอ้ย มาจากไหน มาจากไหน โอ้ ไม่มีไม่ใช่เหรอตอนแรกอะ ทำไมมาเยอะจังวะ ชิบหาย ตอนแรกมันไม่มีนี่นะ มันแพร่พันธุ์เข้ามาในห้องเหรอ ไหนก็อ่านหน่อย ข้อความของไบรอันคาร์ทไลท์นะครับ ผู้ส่งคือวิลเลียมเบอร์กิน หัวข้อสำคัญสูงสุด เพิ่มการรักษาความปลอดภัย เนสกลายเป็นที่วิ่งเล่นของพวกสายลับตั้งแต่เมื่อไหร่กัน เมื่อสามเดือนที่แล้ว รวมกับตอนนี้ก็เป็นสี่เดือน และเราจับพวกมันได้เพียงคนเดียวจากหลายคน เพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยคาร์ทไลท์ หรืออยากจะมีจุดจบเหมือนกับคนก่อนหน้านายกันล่ะ อีกอย่างหนึ่งฉันจะปิดกั้นการเข้าถึงพื้นที่ฝั่งตะวันตกตั้งแต่วันนี้ ยกเลิกคำขอจากสำนักงานใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับข้อมูล G เจ้าพวกระดับสูงไม่ได้ส่วนช่วยอะไรในโปรเจกต์นี้อีกแล้ว ผู้ส่งนะครับเป็นอ้าวห้ามตอบกลับ เมลนี้เป็นระบบอัตโนมัติ โอเค หัวข้อคำเตือน พบการเข้าถึงที่ไม่ได้รับอนุญาต มีการสั่งเคาะสั่งกำจัดวัชพืชโดยที่พนักงานไม่ได้รับอนุญาตในฝั่งพื้นที่ตะวันออก ก็คือเรานี่เอง ใช้ชื่อเป็นเวนลี <laughs> สี่โมงห้าสิบเอ็ด โอเค เรา เราทำผิดกฎเหรอ ไม่ดิ ไม่งั้นกูก็ตายอ่ะ มันต้องทำ โห นึกว่าฝั่งนี้จะมี เห็นเป็นเขียวๆไม่ได้เลย ตอนนี้กูเริ่มกลัวพืชแล้ว จากภาพต้นฉบับที่ถามว่ามีคนกลัวผักหรือเปล่า ตอนนี้กูไม่ได้กลัวผักกูกลัวพืชแล้ว พืชสภาพนั้นเป็นใครใครไม่กลัวบ้างล่ะ มันกลายพันธุ์แบบอย่างนั้นเลยอะ อย่างกับคน ไป คิดว่าอีกไม่นานใกล้จะจบแล้ว นี่ก็ part สิบเข้าไปแล้วนะ
ยาต้านไวรัสมา
ต้องรีบไปเอายาต้านไวรัสมา นี่ก็ part สิบแล้ว ผมว่าได้ไม่ได้จบ part สิบเอ็ดจริงๆเหมือนลีออนอะ <laughs> อะไรวะเนี่ย ไหนดูสิ อันนี้ไปไหน ห้องมืดจัง อันนี้วิดีโอนะครับ แล้วก็ระเบิด ขอบคุณมาก อ่า มีให้ใส่ อันนี้เป็นอะไรเอ่ย เป็น เอ ดับเบิลยู เอส เอ ดับเบิลยู เอส เหรอ อ่า ไหนดูสิ เอ ดับเบิลยู เอส ไม่ใกล้เคียงเลย เอ้ย โอเค นะ เอ ดับเบิลยู เอส จึ๊บ เย่ ได้แล้ว ไหน มีอะไรให้เก็บไหม มันไม่มีให้เซฟนะ แต่ว่ามีให้ดูวิดีโอ เอ้ย อันนี้ใช้ได้แล้ว ทิ้งเลย เดี๋ยววิดีโอใช้ก่อน วิดีโอของใคร อะไรยังไง ดูสิ อันนี้วิลเลียมเบอร์กินนะ ก่อนที่เขาจะกลายไปกลายร่างมาสู้กับเรา
จีไวรัสแล้วครับ
เรากำลังเข้าไป
บุกกันอย่างนี้เลยนะ
ดรเบอร์กินกรุณามากับเราเงียบๆด้วยครับ
คิดว่าฉันจะไม่รู้สินะว่าพวกแกจะมา นี่มันผลงานทั้งชีวิตของฉัน ฉันไม่ยอมให้ใครมาแตะต้องได้ทั้งนั้น
เราได้รับคำสั่งมานะครับดรเบอร์กิน ผมจะพูดกับคุณอีกครั้งเดียว ไอ้หยุดหยุดยิง
โอ้ ยิงเลยล่ะ เลือดเดือดจะจัด
นี่แกคิดอะไรของแกอยู่วะ คำสั่งเราคือจับเป็นเขานะ
หัวเสียเลย
เราเข้ามาได้แล้วครับแต่เกิดเหตุผิดพลาด เป้าหมายต่อต้านเราจะไม่ต้องจัดการเขา
ไม่จัดการได้ไงล่ะ
นั่นถูกต้องเลยครับ
อืม
รับทราบครับ
มอง
นำแค่ตัวอย่างกลับไปก็พอ
มองหน้ากันตาปิบๆเลยเมื่อกี้ <laughs>
ไปกันได้แล้ว
อ๋อ คือเข้ามาชิง เอาง่ายๆอย่างนี้เลย แล้วก็ปล่อยตาย แต่รู้ไหมว่าเบื้องหลังเขาไม่ตาย เอ้ย แล้วทำไมเมาส์หมุนอันนี้ <laughs> เมาส์หมุนเฉยเลย อันนี้อะไรข้อความ เดี๋ยวเดี๋ยวกล่องข้อความของวิลเลียมเบอร์กินก็คือคนเมื่อกี้ที่เราเห็น ผู้ส่งก็คือเจนดอย หัวข้อระงับการวิจัย G Umbrella Corporation ได้มีมติให้ระงับการวิจัยทั้งหมดนี้เกี่ยวกับ G ที่กำลังดำเนินการที่เนส เงินทุนสนับสนุนโครงการจะถูกระงับ และให้ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยวิลเลียมเบอร์กินพ้นจากตำแหน่ง อ้าว เหมือนโดนปลดนี่เอง ผู้ส่งนะฮะก็คือบอคือใครไม่รู้ หัวข้อไม่มี ขอบคุณสำหรับเมย์ ดรเบอร์กิน ทางเบื้องบนของเราได้แสดงความสนใจในเรื่องการพัฒนาอาวุธชีวภาพที่คุณได้นำเสนอไป ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับค่าใช้จ่าย บริษัทของเราเป็นบริษัทที่รับทุนสนับสนุนจากทั้งสหรัฐอเมริกาเลยนะ โอ้อยู่เบื้องหลัง ผู้ส่งเป็นริชาร์ดแคสเลอร์นะฮะ หัวข้อขอแสดงความยินดี ผมได้ยินข่าวดีแล้ว G ใกล้จะเสร็จแล้วสินะ น่าแปลกใจที่คุณไม่เคยส่งรายงานอะไรมาที่ศูนย์วิจัยของทางสำนักงานใหญ่เลย แต่ผมจะปล่อยผ่านไปแล้วกัน อย่างไรก็ตาม ส่งข้อมูลทั้งหมดมาด้วยนะ และไม่ต้องกังวลไป คุณทำงานเกี่ยวกับ G ได้ดีมาก แต่ตอนนี้ปล่อยให้ทางเราจัดการที่เหลือต่อแล้วกันนะ ผู้ส่งนะเจนดอย เอ่อ แจ้งตักเตือน คุณอยู่ในข่ายต้องสงสัยที่จะละเมิดข้อสัญญากับทาง Umbrella Corporation ซึ่งมีความชัดเจนว่าคุณพยายามแสดงความเป็นเจ้าของ โครงการ G ด้วยการพยายามทำสัญญาที่ไม่ได้รับอนุญาตทางกองทัพสหรัฐ โปรดติดต่อคณะกรรมการสอบสวนภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อ๋อ โดนข้อหา โดนตามล่าตัว แล้วก็โดนระงับโครงการนะครับ ก็เลยพลีชีพ รักษา G ไว้ตราบเท่าชีวิต อ้าว แล้วทำไมกูไม่เก็บ โอเค ห้องนี้เคลียร์แล้ว ต่อไป เดี๋ยวนะ ต่อไปห้องนี้ก็คงจะ อ๋อ เป็นทางไปตรงนี้แหละ เดี๋ยวนึงนะ กลับไปเก็บของก่อน อันนี้ทิ้งไปได้เลย ใช้หมดแล้ว แล้วก็วิดีโอเช่นกัน คุณผู้ชมครับ มึงดูสมุนไพรดิ โคตรเยอะ <laughs> สมุนไพรนี่คือแบบมันมันเยอะเกินไปไหม ผมเดาว่าต่อไปเราอาจจะเจอบอสก็ได้นะ ฉะนั้นผมจะเตรียมอาวุธไปก่อนแล้วกันนะ โอเค อาวุธจัดเต็มมาก อ่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาลุยกันต่อใน part หน้าแล้วกันฮะ part นี้เอาไว้แค่นี้ก่อน เล่นมานานพอสมควรแล้ว ไว้เจอกัน part หน้าครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ฮู้